สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือคือ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าการนอนกรนมีความเชื่อมโยงกับภาวะความดันโลหิตสูง นะครับจากการวิจัยที่ดำเนินการโดยนักวิทยาศาสตร์ด้านการนอนหลับจากมหาวิทยาลัย ฟลินเดอร์สในรัฐเซาท์ออสเตรเลียของออสเตรเลีย พบความเชื่อมโยงระหว่างการนอนกรนกับภาวะความดันโลหิตสูง โดยผู้ที่นอนกรนเป็นประจำตอนกลางคืนมีแนวโน้มที่จะมีระดับความดันโลหิตความดันโลหิตสูง และมีภาวะความดันโลหิตสูงแบบควบคุมไม่ได้ นะครับ ภาวะความดันโลหิตสูงเกิดขึ้นเมื่อความดันในหลอดเลือดของบุคคลนั้นสูงเกินไปอาจทำให้ เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อหัวใจซึ่งนำไปสู่ภาวะหัวใจวายหรือหรือโรคหลอดเลือดสมอง ภาวะหัวใจล้มเหลวและโรคหัวใจ นะครับ การศึกษาพบว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วม จาก หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน นอนกรนเฉลี่ยมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของช่วงเวลากลางคืน ตลอดระยะเวลาการติดตามผล หก เดือนโดยผู้ที่มีการนอนกรนอย่างรุนแรงจะมีค่าความดันโลหิต ในหลอดเลือดแดงขณะหัวใจบีบตัว สาม สามจุดแปด มิลลิเมตรประหลอดและมีค่าแรงดันในหลอดเลือดแดงขณะหัวใจคลายตัว สี่จุดห้า มิลลิเมตรประหลอดซึ่งมากกว่าผู้เข้าร่วมที่ไม่มีอาการนอนกรน การศึกษาครั้งนี้ได้ใช้เทคโนโลยีหลายอย่างเพื่อทำการติดตามที่บ้านตอนกลางคืนในระยะเวลาเป็นในระยะเวลานานเป็นครั้งแรก เพื่อตรวจสอบความเชื่อมโยงระหว่างการนอนกรนกับภาวะความดันโลหิตสูง โดยผู้เข้าร่วมการศึกษาอยู่ในวัยกลางคนซึ่ง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชาย คณะแพทยศาสตร์และสาธารณสุขแห่งมหาวิทยาลัยฟลินเดอร์สเปิดเผยว่าการศึกษาดังกล่าวสามารถระบุได้ชัดเจนเป็นครั้งแรกว่าการนอนกรนตอนกลางคืนเป็นประจำนั้นมีความเชื่อมโยงกับภาวะความดันโลหิตสูงอย่างมีนัยสำคัญ อีกทั้งยังเน้นย้ำว่าการให้ความสำคัญกับการนอนกรนในฐานะปัจจัยเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และการรักษาปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับโดยเฉพาะในบริบทของการจัดการกับภาวะความดันโลหิตสูง ก็คือต้องหันมาแก้ไข ภาวะการนอนกรน ซึ่งถ้าแก้ไขได้ก็จะช่วยป้องกันความดันโลหิตสูงไปในตัว นะครับ แต่เรียกว่าการนอนกรนนี่มีปัญหามาก โดยเฉพาะ ผู้สูงอายุรวมถึงผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเกินอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่จะมักนอนกรนเป็นประจำ นะครับ งั้นต้องหันมา ตรวจ เทสการนอน แล้วก็จะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดเพื่อป้องกันความดันโลหิตสูงในภายภาคหน้านะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ